เอ๊ะมาแล้ว
ไปไหนมานานจัง
โอ้ โคตรสนุกเลยไปเล่นสงกรานต์มาไง
ทำไมมันเละเทะขนาดนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ เพื่อนผู้ชายไงเพื่อนผู้ชายลุมป่าแป้งโคตรมันเลยปาร์ตี้ผู้ชาย
อันนี้มันรอยลิฟต์ปะเนี่ย
เออ รอย ไม่ใช่รอยลิฟรอย
คือมันรอยลิฟต์
รอยลิฟอะไรอะดินสอดินสอพองสีไงผสมสี
ไม่ใช่อะลิฟต์ไหนมึงบอกมีแต่ผู้ชายไง
ก็ในปาร์ตี้มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ ทำไมอะ
เพื่อนผู้ชายมึงทาลิปไว้อย่างนั้น เนี่ย
ไม่ใช่ลี
ลิฟต์
น่าจะเป็นกระเทยแหละน่ามีกระเทยผสมอยู่แหละ
มึงมีเพื่อนผู้กระเทยตอนไหนเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่คะทำไมไลน์ไปไม่เห็นอ่านเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห ลายอะไรอะ
อ๋อ
ลายที่ปากเต็มหน้าเลยเนี่ย
อ้าวแล้วพี่จะกลับแล้วเหรอ
โอ้ มึงจะถามทำไมไป โอ้โห
อ๋อ
ตาย
อืมอืม
อ๋อ กูคุ้มไหมเนี่ย